มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ค่ะ พิธีนะคะการมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นายกฤษดาภูรับดวง
ถอดแมส ถอดแมสนะลูก ถอดแมส
แมสไม่ต้องใส่ก็ได้ลูก
บ่ต้องใส่แมส ไม่เห็นหน้า
นายกิติคุณลุนจันทร์
ต้องถอด
บ่